สวัสดีค่ะ แนะนำสำหรับคำร้องขอลงทะเบียนหน่วยกิตน้อยกว่าเกณฑ์หรือมากกว่าเกณฑ์ หนึ่ง นักศึกษากรอกข้อมูลคำร้องให้เรียบร้อย จุดสังเกตที่ หนึ่ง เรียน ให้เติมคณบดีคณะอักษรศาสตร์ จุดสังเกตที่ สอง ถ้าเลือกมากกว่าที่กำหนดไว้ในระเบียบ หมายถึง เกณฑ์ในระเบียบจำนวน ยี่สิบสอง หน่วยกิต แล้วบวกกับจำนวนหน่วยกิตที่เกินออกไป โดยให้ใส่จำนวนหน่วยกิตที่ลงทะเบียนเรียนรวมทั้งหมด ถ้าเลือกน้อยกว่าที่กำหนดไว้ในระเบียบ หมายถึง การลงทะเบียนเรียนมีจำนวนหน่วยกิตน้อยกว่า สิบสอง หน่วยกิต สอง ด้านหลังคำร้องให้นักศึกษากรอกข้อมูลรายวิชาที่จะลงทะเบียนเรียน หรือที่ได้ลงทะเบียนเรียนมาแล้ว เพื่อประกอบการพิจารณาอนุมัติของคณะ และใส่จำนวนหน่วยกิตที่จะลงทะเบียนเรียนรวมทั้งหมดอีกครั้ง สาม นักศึกษาติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาให้ผ่านความเห็นและลงนาม ทั้งนี้ตรวจสอบคำร้องด้วยว่าอาจารย์ที่ปรึกษาได้ใส่จำนวนหน่วยกิตกำกับมาด้วยหรือไม่ ถ้าไม่ ต้องติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาให้ใส่จำนวนหน่วยกิตกำกับมาด้วยให้เรียบร้อย สี่ จัดส่งคำร้องให้งานบริการการศึกษาคณะได้ด้วยวิธีการสามทางเลือก หนึ่ง ยื่นคำร้องด้วยตนเอง สอง สแกนเอกสารจัดส่งทางอีเมลคณะอักษรศาสตร์ที่ arts at s u dot a c dot t h สาม อาจารย์ที่ปรึกษาจะส่งงานบริการการศึกษา กรณีนักศึกษาจะลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษาสุดท้ายที่จะสำเร็จการศึกษา ไม่ต้องยื่นคำร้องขอลงทะเบียนหน่วยกิตน้อยกว่าเกณฑ์ เนื่องจากระบบลงทะเบียนจะปลดล็อกให้ สามารถยืนยันหน่วยกิตได้โดยอัตโนมัติ ห้า นักศึกษาติดตามคำร้องได้จากเมนูลงทะเบียนวิชา หลังจากที่ได้ยื่นคำร้องไปแล้วประมาณ สามถึงห้า วัน หากระบบลงทะเบียนยังไม่ปลดล็อกจำนวนหน่วยกิตตามที่ยื่นคำร้อง ให้ติดต่อที่งานบริการการศึกษาของคณะ ด้วยตนเองหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ